1 วันกับจังหวัดใกล้ๆที่มาจากกรุงเทพแค่1ชั่วโมง มีทั้งแม่น้ำและชุมชนเก่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามอลังการให้เราไปสักการะ และยังมีคาเฟ่สวยๆริมน้ำให้เราไปนั่งสบายๆแบบนี้ 1จังหวัดใกล้ๆที่ครบจบได้ใน1วัน ครั้งนี้เราไปกันที่ฉะเชิงเทราครับ
สวัสดีชาวเที่ยวได้ไรทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่
เราอยู่ที่ตลาดคลองสวน100 ปีนะครับสมุทรปราการ
ครับ ยังเป็นสมุทรปราการอยู่
ใช่คือตอนแรกเข้าใจว่ามันคือฉะเชิงเทราแล้วนะครับเรื่องไงสุ่มสี่สุ่มห้ามาแล้วกันคือจริงๆวันนี้เราจะไปทำงานที่ปราจีน
ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้เป็นทางผ่านก็เลยมาลองแวะที่นี่ก่อน
ผู้ชมเห็นอะไรก็เห็นพร้อมกับพวกเราแล้วกัน
แล้วก็เอาวิธีการมาครับทางเข้ามาคือถ้าคุณดู map มาจากกรุงเทพเนี่ยมันเป็นทางตรงยาวๆแหละแต่ถ้าเราปักหมุด Google Map เนี่ยมันจะมีสะพาน
มันเป็นสะพานเหมือนกับข้ามแยก
ข้ามแยกใช่ประมาณนั้นซึ่งก็คือถ้าคุณข้ามสะพานมา
ก็แสดงว่าเลย
แปลว่าเลย <laughs> เพราะงั้นอย่าข้ามสะพานนะครับคือทางเข้าตลาดอ่ะมันเป็นทางเบี่ยงออกข้างล่างอ่ะแล้วก็ลอดซุ้มจีนๆมาเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเมื่อกี้ก็คือต้องลอดซุ้มข้างล่างอย่าขึ้นสะพานถ้าขึ้นสะพาน
คือเลยไปแล้วนะครับผม
ทำไมเรารู้
ก็เราเลยไปแล้ว
เลยไปแล้ว เนี่ยของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือถ้าปลาสลิดก็ต้องเป็นบางบ่อ
ครับผมแล้วบางบ่อ
บางบ่อก็เป็นปลาช่อน
อ๋อ
อะไรบอกก็เป็นปลาดุกบอกว่า
แต่ลุงเจอเล่นบ่อย
เชิญชวนลูกหลานมาเที่ยวตลาดคลองสวน100 ปีนะครับมีของสินค้ามากมายเลยครับ มีปลาสลิดปลาดุกปลาช่อนปลานิลไข่ปลาก็มี
แล้วถ้าใครจะมาทานปลาสลิดบางบ่อก็มาอุดหนุนร้านลุงได้นะครับผมร้านตั้งอยู่ด้านหน้าตลาด100 ปีเลยนะครับ สนใจก็มาได้มีหลายบ่อให้เลือก
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
เป็น feel ตลาดเก่าถ้าเกิดว่าใครเป็นฝั่งอยู่ฝั่งธนแล้วแบบว่าไปเที่ยวนครปฐมนี่ก็จะเป็น feel เดียวกับตลาดดอนหวาย
ดอนหวายใช่ดอนหวายนครปฐมนะครับเพราะงั้นก็คือคล้ายๆกัน mood คล้ายๆกัน เนี่ยก็จะเป็นทางเดินยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นพวกของโบราณ
ใช่
มีกาแฟโบราณขนมอบ
ผมเจอนอน
อ่ะ ทาสแมวทั้งคู่นะฮะ
8 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ18 ปีแล้ว
8 ปีแล้ว
18เลยเหรอครับ
8แล้วค่ะ กว่าด้วย
น้องเสากล้วยครับ
ไปแล้ว มีอุทยานการเรียนรู้ด้วย
ใช่เข้ามาเลี้ยวขวาเข้ามาครึ่งทางก็จะมีให้ดูครับ
มีทั้งแบบว่ามีคุณลุงที่บอกว่ามาเปิดหมวกสีไวโอลีนแล้วคลาสสิกมาก
สุดเขตละ
อันนี้คือจบแค่ตรงนี้แล้วนะ
แต่ข้ามไปมีอะไรไปดูหน่อย นี่โอเค
ก็เป็นสะพานข้ามคลองครับผมระหว่าง2จังหวัดนั่นคือสมุทรปราการแล้วก็ฉะเชิงเทรานั่นเอง
อ๋อโอเคก็คือนั่นแหละคือคลองเนี้ยมันแบ่งสองจังหวัด เออเท่ว่ะพอข้ามมาก็จะข้ามมาอีกจังหวัดหนึ่งก็จะเป็น
อืม
feel ร้านนั่งซะเยอะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณอยากนั่งนั่งสบายๆก็ข้ามมาฝั่งฉะเชิงเทรา
ก็ฝั่งฉะเชิงเทราน่าจะมี
ก็จะเป็นที่นั่งอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะเป็นที่นั่งที่แบบค่อนข้างจะแกรนด์มากกว่า
มีดนตรีเล่น
มีเวทีเป็นหลักเป็นกิจลักษณะเลยนะอันนี้
แต่ข้ามมาสุดปลายทางก็จะมีวัดครับ
ตรงฝั่งตรงข้าม
วัด
ถ้าสุดทางของฝั่งฉะเชิงเทราก็จะเป็นสะพานข้ามไปวัดคลองสวน
ตรงนี้เป็นที่มาของชื่อตลาดคลองสวนที่อะไรอะถ้าแบบเวลาเราไปเดินตลาดพวกเนี้ยบางทีของมันจะเหมือนกันแต่เท่าที่เดินที่เนี้ยมาจนสุดอะคืออันนี้คือข้อดีที่ของมันไม่ค่อยซ้ำกัน
นะครับ อืม ใช่ครับหลักคือใช้คำว่าหลากหลายได้เลย
ใช่ใช่
อืม
มีทุกอย่างตั้งแต่ของโบราณที่แบบจะเจอได้ทุกตลาดเช่นพวกแบบทอดมัน
มีตั้งแต่ อืม
ของทอดขนมอบหรือแบบพวกผลิตภัณฑ์แบบโบราณโบราณอะหม้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออแล้วเนี่ยก็จะมีที่บอกว่าจะมีทั้งร้านแบบร่วมสมัยหรือร้านโบราณไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตที่ชอบที่เนี่ยคือ
อืม
ราคา
เหมือนกับเขาสตาร์ฟไว้เป็นแบบโบราณตะ
ใช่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 เอาตรงๆบางที่เวลาคือตลาดพวกเนี้ยเราก็เคยไปกันหลายที่เนาะ
อืม
ถ้ามันเป็นเชิงแบบพาณิชย์นิดนึงอะราคามันก็จะเป็นราคานักท่องเที่ยวเอาว่ากันง่ายๆแต่ที่นี่คือราคาแบบปกติเลย
อืม
นี่ถึงแล้วครับป่ะอ่ะที่เรามานั่งนี่คือร้านแหลมทองโภชนานะครับคือเมนูไม่เยอะแต่ผมรู้สึกว่า feel ร้านน่าสนใจ
ใช้คำว่าโบราณเปลืองมาก
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าเป็น feel แบบโบราณโบราณคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับ
คลาสสิก มีความแบบโบราณอย่างแท้จริงอ่ะ
ใช่ คลิปนี้เราใช้คำว่าโบราณเปลืองมากๆก็มาที่นี่ได้เลยครับ
ก็จะบอกว่า feel ดีมากคือชอบมากคุณลุงเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ก็คือนั่งคุยกับเขาได้เขาก็จะเล่าประวัติอะไรของเขาที่เราแบบ
อืม บางทีเราไม่รู้อะเนาะเออ
เออบางทีเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนจุดเวลาไว้อะ
อืม
เออเพราะงั้นถ้าเกิดคุณชอบแบบ feel แบบโบราณจริงที่ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์แบบขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ก็มาที่นี่ได้ครับ
ทีแล้วเราได้ฟังเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของบุคคลเหล่านี้เฮ้ยบางทีมุมมองหลายๆอย่างนะบางทีมันต้องเป็นคนยุคเขาอ่ะถึงจะเล่าพอสความทรงจำนะตรงนั้นอะมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังได้ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่
อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน
อุทยาน
search อย่างนี้ได้เลยครับใน Google Map นะก็คือเราขับรถจากที่นู่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเห็นองค์พระพิฆเนศด้านหลังนี่เป็นองค์ยืน
นะครับ เนี่ยรีบๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ
สวยๆนะก็คือ คือที่เนี่ยทรงเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาซะส่วนใหญ่นะครับคือถ้าจะแบบเป็นที่ท่องเที่ยวสวยๆเฉยๆมาถ่ายรูปเนี่ย
ด้วย อาจจะ อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ไทยนี้อะไรนะ
อาจจะไม่ทางนั้นเพราะว่าเข้ามาบรรยากาศทุกอย่างก็คือแบบเป็นเขาเรียก
ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ใช่ก็คือจะมีขั้นตอนบอกตั้งแต่เข้ามาเลยว่า1 2 3 4 5 6 7ทำอะไรนะครับ
คือคุณต้องทำอะไรตั้งแต่แรกไหว้จุดไหนจุดที่2 3 4มีบอกหมดมีทุกที่มีป้ายบอกหมดนะครับก็จะบูชาค่อนข้างง่าย
ใช่ใช่ เหมือนเวลา ใช่ใช่เหมือนเวลาเราไปวัดจีนนี่เขาก็จะมีบอกว่าแต่ละจุดต้องทำอะไรนะครับอันนี้ก็จะมีขั้นตอนบอกเราเหมือนกัน
อืม ใช่
มาถึงที่แล้วเราก็ต้องมาสักการะกันที่จอดรถเยอะแต่ว่าคือถ้าจอดไกลเนี่ยเขาก็มีรถกอล์ฟให้บริการด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มีร้านอาหารเข้ามาคือจบได้ภายในที่เดียวถ้าเกิดคุณตั้งใจจะมาแบบเหมือนมาไหว้มาสักการะมาประกอบพิธีก็คืออยู่ในนี้ได้เลยครบ
ใช่ครับ
เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้
ไม่ใช่โฆษกวัด แต่เป็นมรรคทายกซะแล้ว
เรามาที่ Past Tale's Cafe นะครับขับมานิดเดียว10นาทีได้ประมาณ 10นาทีเองนะครับที่นี่บรรยากาศดีอยู่เป็นแบบ
10 นาที
มาอยู่ตรงแหลมแหลมพอดีเดี๋ยวขึ้นแมปให้ดู ซึ่งตรงใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นอุทยานเป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากด้วยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันที่ผมสั่งมาอันนี้อันเมนูนี้ไม่เคยเห็นที่อื่น น้ำตาลสดปั่น
น้ำตาล
แล้วก็มีลูกตาลด้วยนะครับ 22เป็นอะไร
มันเรียกว่า ของผมเป็นคนธรรมดา ก็ผม ก็เป็นชาเขียวมัทฉะเห็นพี่เจ้าของร้านบอกว่าอันนี้ถือเป็นเมนูขึ้นชื่อสั่งคนสั่งกันเยอะก็เลยลองสั่งมาชิมดูนะครับก็ถือว่ารสชาติดีใช้ได้เลย
เฮ้ยอันนี้ดีสดชื่นเลยอ่ะมองว่าใครมาไหว้ที่นี่นะครับก็มาที่นี่ต่อได้ที่ Past Tale's Cafe เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกด้วย บรรยากาศเป็นแบบสวนรอบๆแล้วก็อยู่ริมน้ำชิลๆแบบนี้มีที่ออกไปนั่งห้อยขาแบบนี้อ่ะชิลมากแล้วก็เขามีบริการล่องเรือด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ถามนะว่าราคาเท่าไหร่คือถ้าใครจะล่องเรือก็ติดต่อทางร้านนี้ก็ได้นะครับมองไปวิวเนี่ยเราก็จะเห็นวัดปากน้ำที่สีทอง
อืม ใช่
ก็ไปแวะวัดปากน้ำด้วยก็ได้แล้วก็ตรงที่เราบอกว่าตรงแหลมก็จะมีพระเจ้าตากอยู่เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้กันก่อนกลับ
วันนี้เราได้อะไรกันบ้างดีกว่า
ผิดคาดวันนี้เราไม่ได้แผนเพราะคือพอเรารู้ว่าเราต้องทำงานปาจีนแล้วเราก็ดูว่ามันผ่านอะไรบ้างเราก็เลยมาฉะเชิงเทราเลยเราเพราะว่าเราเห็นมันเป็นทางผ่านก่อนถ้าคุณ
อืม
search ฉะเชิงเทราอ่ะ ส่วนใหญ่เจอแต่วัด
ถูก
กับตลาดโบราณ แต่ก็คือพอเราอ่ะมันมีวัดกับตลาดโบราณเราก็ไปเที่ยวตามนั้นดูคาเฟ่นี่ก็เจอโดยบังเอิญมันสามารถเป็น1วันสบายๆได้กับการไปไหว้พระมีคาเฟ่สวยๆแล้วก็ไปเดินตลาดหาของกินซึ่งมันครบจบแล้วใน1วัน
คือเวลาเราจะออกมาเที่ยว สักวันหนึ่งเงี้ยแล้วเราก็แค่ search ครับหรือเรามาเลยก็ได้ตั้งเป้าแล้วไปเลยเจอตรงไหนก็แวะเอา
ใช่เพราะ
คือมัน
ทุกที่วันนี้เรา
อืม
เจอก็แวะอะไรใกล้ฉันอะ
ถูก
ตามนั้นเลย
อืม
แล้วพอเราไม่ได้คาดหวังแล้วเราเจออะไรที่มันเหนือความคาดหวังของเราอะ
อ่า
มัน happy ใน1วัน
แล้วเราจะไม่ผิดหวังด้วย
ตลาดเก่าอย่างเงี้ยตอนที่เรานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันเราก็เจอกลุ่มเด็กกลุ่มนึงที่เขาตกปลากันอยู่
อืม
มาเล่นมาพันเบ็ดมาอะไรซึ่งแบบภาพแบบเนี้ยมันหาแทบไม่ได้แล้วนะเพราะทุกวันเนี้ยเอาตรงๆเราทุกคนก็อยู่กันโซเชียลเราก็เล่นโทรศัพท์เราก็เล่นคอมกันแต่ว่า พอเรามาเจอบรรยากาศแบบนี้มันนึกถึงสมัยเรายังเป็นเด็กที่มันไม่มีโซเชียลให้เล่นอ่ะเราก็เล่นกันแบบนี้แหละ
เราเลยย้อนกลับไปนึกถึงตัวเราเองว่าเฮ้ยสมัยนั้นมันก็สนุกดีนี่หว่าไม่ต้องมีโซเชียลอะไรประมาณนี้มัน
ใช่ใช่
ก็มีกิจกรรมอื่นๆที่เราก็สามารถเล่นได้
ใช่อยากให้ออกมาครับเหมือนพวกเราเนี่ยแหละถ้าคุณว่างก็ออกมาเหอะเราดูเขาทำเราดูคลิปเหมือนคุณดูคลิปเราอย่างเงี้ยดูแล้วก็เราก็ตั้งใจให้แบบให้เป็นไกด์ว่ามันมีแบบนี้นะอยากให้ออกมาเที่ยวกันเถอะอย่างเงี้ย
ออกมาใช้ชีวิตนอกเหนือจากจอมือถือบ้างอยากให้เป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ ครับก็อยากให้คุณมีประสบการณ์ที่มากกว่าในหน้าจอออกมาเจอของจริงมันดีกว่าอยู่แล้ว
ยังไงก็สนุกกว่าเชื่อผม
ใช่ครับ
กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ให้พวกเราด้วยก็แล้วกันนะครับช่อง TikTok นะครับผมก็อย่าลืมเที่ยวได้ไรเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ